บาริออสเผยถึงความชอบแมนนี่ปาเกียว โดยล่าสุดนั้นมาริโอ บาริออสแชมป์โลก WBC ในรุ่นเวลเตอร์เวทได้ออกมาเปิดเผยถึงความชอบของเขาในช่วงเวลาไหน ในตัวของแมนนี่ปาเกียวเป็นพิเศษ ซึ่งทางบาริออสเขาได้กล่าวว่า ผมเป็นแฟนตัวยงของฮวนมานูเอลมาเกวสมาตั้งแต่เด็ก ผมเลยดูการชกของพวกเขาทุกครั้ง ตอนกำลังขึ้นชก ผมคิดว่าตอนนั้นผมอายุประมาณ 16 หรือ 17 ตอนที่ทางมาเกวสน็อกเขา และมันเกิดขึ้นที่นี่ที่ MGM Grand และนั่นเป็นหนึ่งในแมตช์ที่ผมโปรดที่สุด บาริออสกล่าว นั่นก็คือคำตอบว่าช่วงเวลาไหนที่ทางมาริโอ บาริออสชื่นชอบที่สุดที่เกี่ยวกับทางแมนนี่ปาเกียว คือตอนที่นักชกชาวฟิลิปปินส์นอนคว่ำหน้าหมดสติอยู่บนพื้นเวที เมื่อเดือนธันวาคมปี 2012 สำหรับมาริโอ บาริออสเขามีอายุ 30 ปี สถิติการชกชนะ 29 ครั้ง ชนะน็อก 18 ครั้ง เขาแพ้ 2 ครั้งเสมอ 1 ครั้ง บาริออสจะป้องกันแชมป์โลกในรุ่นเวลเตอร์เวทของ WBC กับทางแมนนี่ปาเกียวนักชกชาวฟิลิปปินส์ซึ่งเขากำลังจะกลับขึ้นสังเวียนอีกครั้งในวัย 46 ปี หลังจากห่างหายไปนานหลายปี มาริโอ บาริออสเขาเป็นคนอัธยาศัยดี และเข้าถึงได้ง่ายเสมอ ถึงกระนั้นเขาก็พร้อมที่จะขึ้นสังเวียน และเอาชนะแมนนี่ปาเกียวให้ได้ โดยเขาได้กล่าวอีกว่า ผมคิดว่าเรามีแผนการชกที่ดีมากสำหรับการชกในครั้งนี้ และผมก็พร้อมที่จะขึ้นสังเวียนในวันเสาร์นี้แล้ว ผมเบื่อหน่ายกับการตอบคำถาม และรายงานข่าวทั้งหมด ผมพร้อมสำหรับสงครามแล้ว และใช่อย่างที่ผมบอก ผมแค่กำลังนับวันรอ จนกว่าเราจะได้ลงสนามในวันเสาร์นี้ มาริโอ บาริออสกล่าวนั่นเอง